สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมื้อนี้พ่อเฮงก็มาพบพ้อพี่น้องทางช่องข่าว ไทบ้านนะครับ ซึ่งมื้อนี้พ่อเฮงก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาฟังเบิ่งความฝันของแม่ฝันแม่นนะครับเพิ่นฝันดีนะครับเด้อเพิ่นฝันเห็น ผู้มีพระคุณของเพิ่นนะครับ คือเพิ่นเอิ้นว่า เห็นเตี่ยกับแม่ว่าซั่นซึ่งเพิ่นก็เป็น บุคคลที่เพิ่นที่แม่ฝันแม่นนะครับ เพิ่นเคารพนับถือ เพิ่นศรัทธานะครับแต่เก่าคันเฮาฝันเห็นคนแบบนั้นนะครับ ถือว่าเฮาก็ สิมีโชคลาภนะครับ บ่ว่าสิฝันเห็นบุพการีหรือผู้มีพระคุณผู้ที่เฮานับถือศรัทธานะครับ มักจะเป็นโชคลาภส่วนมากก็สิเป็นอายุนะครับ เดี๋ยวพ่อเฮงสิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาฟังเบิ่งว่าแม่ฝันแม่นเพิ่นสิ เห็นว่าเป็นโชคลาภกับตัวเลขใดครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัส
พ่อเฮง
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เห็นเมื่อวานนี้เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ไม่ได้เข้าไป <laughs> โทรหาไม่ได้ไปคุย
เด็กฝัน
เมื่อวานนี้ไปธุระ
อ๋อค่ะ
ต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาตอนดึก
ฝันได้เลขก็เลยโทรบอก
อ๋อครับผม ฝันดีงวดนี้ขอให้เข้าเด้อคุณแม่
ค่ะ ฝันสองรอบค่ะ
อืมสองรอบหรือว่าเป็นสองคืนครับ
สองคืน
อ๋อสองคืน
อะไรนะ อ๋อไอ้นั่นมันเลขไอ้นั่นไม่ใช่ฝัน เลขฝันต่างหากนะ ฮะ อะไรลูก ไม่ใช่ ของหนูอ่ะเออใช่ เด็กไอ้เลือกตั้งอ่ะลำดับที่เลือกตั้ง
อืม คุณแม่ฝัน ฝันยังไงครับ
ฝันว่ารอบไอ้คืนก่อนฝันถึงเตี่ยกับแม่ที่เราเคารพนับถือ ท่านนะเนาะ
ครับ
เสียชีวิตไปแล้วมาให้เห็น ว่ามาปูที่นอนแบบนอนฟูกในมุ้งกันนอนกันแบบมีความสุขทั้งสองคนเลย
อืม
<laughs> ทั้งเตี่ยทั้งแม่จะเอาอายุเตี่ยกับแม่ลงค่ะ
ครับ อ๋อ ฝันเห็นท่านใช่ไหมครับ
ค่ะ อายุเตี่ยก็83ค่ะ
อ๋อ83 ครับผม
แล้วก็แม่อายุ76
แม่อายุ76นะครับ
เตี่ยกับแม่ที่เคารพนับถือ <laughs> ที่เราเคารพนับถือเป็นเตี่ยเป็นแม่
ครับ อายุ76ปีนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็คืนเมื่อวานเมื่อคืนวานเนี่ยก็ฝัน ว่าไปซื้อดอกกุหลาบ50 บาท ดอกกุหลาบเป็นสีม่วงสวยสวยมีหลายดอกอยู่แต่ว่า ราคา50 บาท เนี่ยซื้ออะไรมักจะเข้า ซื้ออะไรราคาเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย
อืม ฝันซื้อดอกกุหลาบใช่ไหมครับ
ค่ะ50 บาท ก็50นั่นแหละ
ครับ
ชอบเลขนี้นะ
อ๋อคุณแม่ชอบเลขนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าซื้ออะไรเวลา ซื้ออะไรในฝันนะมันจะเข้าตรงๆเลย หรือนั่งรถไปไหนเสียค่ารถเท่าไหร่เท่าไหร่นะมันออกตรงเลย เมื่อก่อนนะฝันแบบนี้ค่ะ
อ๋อถ้าฝันแบบนี้จะเป็นตัวเลขที่เราใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ก็สองคืนคุณแม่ฝันแบบนี้ คืนคืนละเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคืนละเรื่อง
<coughs> อันนั้นฝันนานแล้วหลายวันแล้ว
อ๋อครับ
วันก่อนที่ฝันถึงเตี่ยกับแม่ อันนี้เพิ่งฝันเมื่อคืนวานนี่ค่ะ
อืม
50นะเนาะ
แต่ไอ้ ถ้าจะจับเอาตัวเลขก็จะจับเอาตามอายุเตี่ยกับของคุณแม่แล้วก็ของ
ใช่ เอาแบบนั้นนะ
ไปซื้อ
ค่ะค่ะ
ไปซื้อดอกกุหลาบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น
คือสามตัวเอา076ตัวแล้วก็083เอาศูนย์ไปใส่อายุเตี่ยกับแม่
อ๋อถ้าสามตัวเอาศูนย์ไปใส่
ค่ะ
สามตัวเอาศูนย์ใส่หน้า
ศูนย์ไปใส่แล้วก็ศูนย์ใส่เอาแล้วก็50นะเอาสองไปใส่ เพราะเลขมันมีสองตัวจะเอาสองใส่
อ๋อ ถ้าเป็นสามตัวก็จะเป็น083นะครับ
แล้วก็076
083แล้วก็076
แล้วก็
อ๋อ
ฝันเห็นฝันว่าจ่ายอะไรไป2250นี่ก็ ตีเป็นเอาสองไปใส่เอาสองไปใส่หลักร้อย
อ๋อก็เป็น
เพราะมีเลขสองตัว
250
อือหือ แต่เน้นตัวเดียวคือสองตัว50ค่ะ
ครับ อ๋อถ้าจับสามตัวก็ให้จับแบบนี้
ค่ะ
มี083 076แล้วก็250
ค่ะแต่เน้นตัวเดียวคือ50ค่ะ
อ๋อถ้าเน้นเน้น50นะครับ
อือฮึ 76ก็ชอบรองลงมาชอบ ชอบเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
จะชอบ50มากกว่าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวที่ชอบที่สุดคือตัวไหนนะครับชอบที่สุดเลย
50ค่ะ
ชอบ50นะครับที่ชอบที่สุด
ค่ะ กินน้ำร้อนไปด้วยพูด
ครับ ผมก็เพิ่ง <laughs> ผมก็เพิ่งกินเสร็จน้ำร้อนแก้วหนึ่ง
น้ำร้อนกินทุกวันอ่ะคุณพ่อเฮง
ครับ
มันจะไม่ไอไม่อะไรไม่คันคอไม่อะไรแล้วก็มันทำให้สุขภาพเราดีดี
ปกติผมก็
กินน้ำร้อนทุกวัน
ปกติผมก็จะใส่ขิงไปด้วยนะครับ กินน้ำขิง
อ๋อ ถ้าใส่ด้วยก็ดีค่ะแต่หนู แต่แม่ฝันแม่นจะกินแบบนี้ประจำเพียวๆเลย
ผมจะ ส่วนมากผมจะชอบน้ำขิงผมไม่ชอบกาแฟผมจะไม่ชอบกิน
โอ้ดีเนาะ
ผมจะ
ที่กินนะกาแฟแต่ว่าใส่น้อยพอสูงอายุแล้วกาแฟใส่นิดเดียว
เพราะว่าเป็นไงไม่รู้ถ้าผมกาแฟแล้ว2 คืนผมจะนอนไม่หลับเลย
เหรอ ถ้าผู้สูงอายุเขาไม่ให้กินช่วงบ่ายช่วงเช้าไม่เป็นไร ใส่กาแฟน้อยๆใส่แค่แบบเป็นกระใสหน่อยก็ไม่ถึงครึ่งช้อนชา
อืม อืม
ให้มันหอมๆหน่อยนะ
ครับ
แต่ถ้าว่าบ่ายเขาไม่ให้กินนะผู้สูงอายุถ้ากินแล้วมันจะนอนไม่หลับ
ผมละ2 วันเลยแหละถ้ากิน
อะไรนะคะ
<laughs> ผมถ้ากินแล้วก็2 คืน2 วันนู่นแหละ ถึงจะหมดฤทธิ์
<laughs> ไม่กินก็ดีแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
เขา บางคนเขาก็ไม่กินเลยค่ะ
ครับสรุปแนวทางของแม่ก็จะมีทั้งหมดอยู่3ชุดนะครับก็จะมีอายุเตี่ย83แล้วก็อายุคุณแม่ก็จะเป็น76แล้วก็ฝันไปซื้อดอกกุหลาบ50
ค่ะ ค่ะ
บาท
ค่ะ
แต่เน้นที่50เน้นที่ 50ถ้าจะเป็น3 ตัวถ้าชอบ3ตัวก็083
ค่ะ ค่ะ
076แล้วก็250ใช่ไหมครับคุณแม่ครับถูกต้องนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะค่ะ
ครับผมว่าอ่ะ งวดนี้ทำไมเงียบๆไม่เห็นคุณแม่โทรมาเลย
<laughs>
ที่แท้ก็ไปแอบฝันได้ตัวดีมาตั้งสองคืน
พอเฮงเด้อ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ตามที่แม่เพิ่น เล่าสู่ฟังเนาะครับเนาะก็คงสิเป็นโชคลาภอยู่ดอกงวดนี้นะครับเป็นฝันดีคันผู้ใดฝันเห็นบุพการีเจ้าของหรือว่าคนที่เจ้าของนับถือ คนเจ้าของศรัทธาที่เพิ่นเคยมีบุญคุณมีพระคุณกับเฮา เพิ่นมาหา เพิ่นมาเข้าฝันนี่มักจะเป็นโชคลาภนะครับเด้อเป็นมงคล พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ในแนวทางความฝันของแม่ฝันแม่นเด้อขอให้พี่น้องท่านผู้ชม อยู่ดีมีแฮงสุขๆกันมันร่ำๆรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนครับ เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ